ย่อหน้าถัดไปนะครับ บอกว่า ระดับที่เวลกำหนดเนี่ย มันก็ต่ำมากนะครับ จนกระทั่งแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแหละ ว่า จะสามารถแบบระบุได้ว่า วัสดุไหนอ่ะที่มัน มีแนวโน้มที่จะเป็น ต้นเหตุของ ของ ตัว มลพิษอะนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นแปลว่ารับผิดชอบใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็ถ้าจะพูดให้เข้าประโยคมันก็น่าจะพูดว่า ว่าเป็นต้นเหตุอะนะครับ อันนี้พอไอ้เกณฑ์ที่เวลมันกำหนดมันต่ำมากเนี่ยมันก็ไม่รู้จะไป หายังไงเลยว่าวัสดุต้นเหตุที่เป็นตัวปล่อยพวก วี โอ ซี ฟอร์มาลดีไฮด์อะไรที่มลพิษที่เขาพูดถึงในย่อหน้าก่อนหน้านี้เนี่ย เอ่อใครเป็นต้นเหตุกันแน่ไม่รู้จะ หายังไงนะครับ นั้นในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย อาคารก็เลยต้องใช้วิธี flush นะครับ ก็คือเป่าลมเข้าไปนั่นแหละไล่พวก ไอสารเคมีออกให้หมดอะเนาะ แล้วก็ ความชื้นนะครับก็จะต้องควบคุมให้ต่ำกว่าห้าสิบนะครับ แล้วก็กรองที่ใช้ที่ฮีทปั๊มเนี่ยก็จะต้องใช้กรองที่เป็น เรียกว่า อืม ฉาบด้วยคาร์บอนอะไรประมาณนี้เนาะ infuse มันหมายถึงแบบฉีดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเคลือบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยคาร์บอนอย่างเงี้ยนะครับ การทดสอบซ้ำนะครับก็แสดงให้เห็นว่า ระดับฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยก็มาอยู่ที่ ยี่สิบ พี พี บี นะครับ ยี่สิบ ส่วนต่อพันล้านส่วนเนี่ยได้ตามที่กำหนดใช่ไหมเนี่ยก็คือเนี่ยอาคารมันก็เลยบรรลุ ตัวชี้วัดนะครับ ทั้งของ เอ้ยบรรลุตัวชี้วัดนะครับด้าน ไอ อี คิว อ่ะใน ในตามมาตรฐานเวลได้นะครับ ในรูปที่สองเนี่ยก็แสดงให้เห็นภาพรวมนะครับ ของกลยุทธ์แล้วก็ผลลัพธ์นะครับ ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่อง ไอ เอ คิว หรือว่าเรื่องคุณภาพอากาศภายในอาคารนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปที่สองกันนะครับ